โอ้สวัสดีครับผม มื้อนี้วันหยุด สิพามาหาปลาครับผม กับผมนะฮะโนนทราย channel นะครับผม วันหยุดเฮานะครับ มาหาปูหาปลา วันนี้ทีมงานเฮาเดินทางมาถึงแล้วครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องหาปลา พอนะครับหม่องหาปลาเฮาครับมื้อนี้
แต่บอกไม่นะครับ ไอ อันเอียงล่ะ หมองที่สองแล้วครับของที่มาเสียทุ่งโซรูปครับผมเสียแท่นโซตาย วันนี้ครับผม
นี่ครับทีมงานเฮาครับผม
มาพอกันอีกแล้ว
มีอยู่7-8ชีวิตนำกันครับ
ห้องยางขึ้นไปกับ
นี่ไม้ที่สองครับผม
หรือลงไปหุ่นบ่
ไม้ที่สองครับตอนนี้
หลุมมันเผาอยู่นี่ก็ได้
โอ้เรือก็มีเหรอ
โอ้บ่ได้เอาแผ่นสองมาเนาะ
ไปเบิ่งไม้บรรยากาศเป็นไงครับผมเสียบุม
เอาหมองนี้จักว่าไปเนี่ย
ของเคยอยู่เคยกินนี่แหละ
เอา
กักไว้ก่อนเอาด่างกักก่อน
เอาดังกักก่อนเนี่ย
กำลังปรึกษานี่ครับว่าสิลงแนวใดเนาะ บรรยากาศดีดีว่ะ ลงไปแล้วครับผม ปากแรก ลองเบิง มาแล้วครับ เริ่มลงกันแล้วครับ น้ำตื้นอยู่เนาะ นี่นะครับทีมงานนะครับผม หัวหน้าอิ๋ว หัวหน้าแจ็ค หัวหน้าโท่ง นะครับทีมงานเฮา
ไอ้แล้วเด้อ อันที่ผมครับผมนี่ครับ
แล้วก็โอปอนะครับผม
รอปอนแล้วเจริญ
โอปอน่าจะเดินแล้วก็จานจอดนะครับผม ไอ้วุฒินะครับผม
เราไปลองเพลงประมาณนี้แหละครับเราชอบไป
มีไอเด่นพร้อมนะครับกับหัวหน้าแปงนะครับคนขับรถ จ้างมาขับรถโดยเฉพาะเฮ็ดหยังบ่เป็นครับ
บอกว่ามันตัดออกก็จะ
ตอนนี้วิธีละทางหมูอยู่หัวหน้าแปลง โอ้มันกับปิงเถอะวะ
อย่าเด้อโอ้
เอา จริงอ่ะมันบ่หนีอยู่
หกตัวละ หกแต้มนะครับผมวันนี้สำหรับ ปลาแจกครับผม
ลงไปแล้วครับบานลง ไปอีกรอบหนึงแล้ว นี่ไผเอาเขียงมาบ่นี่เนาะ
ไปยืมเขาที่ล่ะ
ยืมไผล่ะ โอ้
หาไม่หาไม่ขอนนี่ก็ได้
บ่ยางไปหาไม่ทั้งคุณนะทั้งเปลี่ยนหาเปลี่ยนหาหยังก็ได้นะ
ขอนแหงๆนะ ขอนแหงๆอุ้ยบ่
เวลาดูตัวระเบิด
ตัวเดียวเท่านั้นวะ ตัว โตมันขึ้นลายอยู่
ไอ้คำนี้มันต้องมีครูมัน
มาตัวเดียวมันมาขึ้นนี่สิ
ครูมันไปแล้ววะ
มันครูมันตัวตีตัวนั้นสิ อยู่นอกกลาง อยู่ในป่าเขาบุ้งคนบ่ บุ้งเบิ่งแล้วกัน คือแฮนะ
โอ้ยสูนมาปีนเดียวป่า
หนึ่งว่าสั่นปลาคอ
ต้มเลยก็ได้ต้มเลยก็ได้
ตัวหนึ่งเพิ่นว่า
ประคอสองตัว
ได้ขึ้นบางหันนี่
เลยก็ได้ต้มเลยวง
โอ้ฮะ
ต้มเลยบ่ค่อยไง
แล้วหมอมาอยู่อ่ะ
เอามาอยู่
ทำแขนน้อยละเดี๋ยวประคอสองตัวแล้วนี่
ต้มเลยเอาปลาขึ้นไปต้มไปย่าง
ประคอสองตัวน่ะ
ต้มเลยยิ้วเขาเลย
ปลานิ่นย่างปลานั่นปล่อยเลย
โอเคโอเค
ไปพี่กองพี่กอง
เอาละครับเดี๋ยวสิไปเฮ็ดกับข้าวแล้วบัดนี้ นี่ครับ มองอยู่มองเศร้าเฮามื้อนี้ กลางป่ากลางดงมีต้นมะขามนะครับฮ่มมะขามน้องโอปอครับผม
บรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศครับ
บ่ได้ก่อไฟหรอกครับอันนี้ย่างมาซื่อๆมื้อหั่น
ตอนนี้ผมมา
อันพี่ตีซ้ำส่งซื่อๆนะ <laughs> พี่ครับคนก่อไฟ
ตอนนี้ผมเนี่ย
ให้ก่อตั้งแต่8โมงมันก็ติดมาเมื่อกี้นี่แหม
คนดัง
บรรยากาศครับโอ้บรรยากาศดีดี
บ่มีกินได้ขามเอือเด้
ไอ้นอเห็นบักขามนี่ครับบักขาม
ตายอยู่
นี่คือเอิ้นว่าบักขาม
ท่านในโรงผม ท่าน
ขามสมครับ
ที่ซื้อไว้นะส่วน มาเบิ่งงาน
ฮะ
ที่ซื้อไว้มาเบิ่งงานนำนี่แล้วโอกาสมาหาปลาพร้อม
ไผซื้อไว้เนาะ
ที่เสียท่งกับเสียแท่งครับ
เพิ่นสิมีโครงการเฮ็ดหยังเนาะ
เสียท่ง
เพิ่นเฮ็ดหยัง
เพิ่นสิว่าเป็นปลูกต้นมะทัน3ต้นเท่านี้ล่ะ40ไร่
โอ้คือซื้อ40ไร่ปลูกต้นท่านซื่อบ่
ต้นมะทัน3ต้นครับ40ไร่
เงินแล้วคือฮะ
40ไร่ต้นมะทัน3ต้นปลูก ไม่มีจังไดรวยเกินนะ
บรรยากาศดีดี
พี่น้องเด้อ
นี่ครับบรรยากาศเฮา
นี่เป็นเขียงได้อยู่นี่ไม่ยังนี่ เบื่ออยู่
ไม่ค้ำป้อม
เขาลงวิทย์อย่างนี้ เบื่อเนาะได้เยอะเนาะนี่
ได้อยู่ดอกมั้ง
ได้เอา
บ่ตายดอก
หาเบิ่งครับหาเบิ่ง
ผู้ชำนาญการครับ ทหารบ่ติดเด้บ่มันต้องเป็นทหาร อันนี้ก็ทหารครับ ติดคือกันเพิ่นนี่
ครับ
นี่
2 ปีครับ
ติดยา
ลงน้ำดีกว่า
นี่เฮ้ยไปขันได้เด้อ
คอย่างนิ่งมันดิ เออฮัดไป
เลยนะ
คือสิคอไอ้คือเสียบกุ้งเขียวก้อน
โอ้ย
โอ้ย
ปล่อยแต่หมู
มันบ่ได้เด้มันต้องเอาน้ำมันออกน้ำมันเหี่ยวใส่เห็นไหม หาไปรอด
เอาตัวที่มันเหี่ยวใส่ตัว
ก็นั่นละ ก็สิเอาไปใส่ได้ไงไปขันข้าห้างเลย
โอ้ก้อยที่นี่ได้บ่เชฟผม
ก็ใช่นี่เดี๋ยวโดด นี่ละ
ธรรมชาติเนาะ
อยู่ป่าอยู่ดง
เบิ่งตะเคียงเพิ่นเนี่ย คือหาแห้งตะเคียงกัน
ห่วย ธรรมดาบ่
ไอ้การนี่ดีว่ะ
แต่สมัยเป็นทหารก็แนวนี้ละ
โอ้นี่ว่าสิว่าไป2 ปีนั่น
เออ
อยู่ไสคลองไผ่บ่อยู่ไส
ของไผ่ใช้เป็นค่ายทหารเดียวนี่
แถวคลองไผ่โอ้ค่ายที่สอนแถวคลองไผ่เนี่ยบ่ผิด แถวคลองไผ่
เนี่ยโอ้ปอกินมะขามมาบ่ลง ได้ต้มเลยมะขามไว้
ผมจะไปเก็บผักบุ้งนี่ผมมีเมนูเก็บผักบุ้งครับ ขึ้นมะขาม ปักปลาครับผมเชฟบุ๋ม
นี่แหละครับ ข้างนอกคอกหน้า
วิธีบ้านนอกของหน้าเนาะแบบนี้แล้วเนาะ
เฮ็ดแบบอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
วนไปไหนหมด
ที่จังไดเถียงกันหน่อย
แม่น จะไปฟังมันมุนกันนั่น
ลุงพล เอาใส่งารุ่มน่ะ
มา
ว่าบ่ได้กินหรอกมื้อนี้ ตัดออกยีปลาหมอเสียจมอยู่สองมือ
แค่นี้นะแค่นี้นะครับผมต้มปลาครับผมต้มปลา
โอ้ หาเลย
โอ้
โอ้ยขนนี้ว่ะ
เดี๋ยว
แต่มันพี่น้องทั้งเมียนี่โอ้ยหนีไปไกลรถ ไม่กินน้ำเลย
ทำอยู่ที่ละ
เอาเลย
มีเมียติ
เห็นผู้เฒ่าเขาว่าคือกัน เห็นเขาว่าคือกันนะ เห็นผู้เฒ่าเขาว่าคือกัน
โอ้
อืม
เอาหมูแดงให้ไม่ที่30ตัว
มัดได้วะ มันเป็นตะยูวะเหรอ
ไป
อาจจะเอานี่เสียบเขาแล้วก็จัง
มัดแต่อยู่ฮัม มันต้องหัวเขาต้อง
เอาไปต้มเลยไปต้มเลย
มัดมัด
นี่
มัด
ผมจับ
เวลาที่ไอจะ
จับไว้
เอาหัวจิ้มรวดดิ
นั่นน่ะขวบกัน
มานี่ไอ้อิวเดี๋ยวไปไหน
โอ้ยอย่าบีบแพ้เลยที่ละโอ้ตาย
อิว
โอ้
อิวมา
แบบนี้แล้ว
เอาโว้ไม่ยังอ่ำ
เชี่ยนี่อ้อม อ้อมตัวปลารถ
ขึ้นเดี๋ยวมันจะจัดเลยว่ะ
มันใช่ไหม
ปลา ปลาถึงหัวมาก
โอ้มัน โอ้บรรยากาศแจ่มจริงโอ้ยว่าลองกันน้ำบ่ มัดบ่เห็ดเราอ้วน
จริง
จริงบ่เห็ดเรา
ปรุงครับ
อุ้ยไม่
ก้อยปลาก้อยปลา
ที่ว่า
โอ้ย
หอมต้น
ยิ้มแป้นเลยเนี่ย
แผ่นหน่อยเห็นไหม
เล่นไหมก็ตอบ
หอมต้นหอมต้น
บ่เปลี่ยน
โอเค
รู้ว่าท่านลำ
เอาใส่ต้มปลาโอ้ยมาเดี๋ยวอันใบมาวะ
กูบ่ใส่ต้มปลานี่
สะระแหน่ครับผมบัด
มันอันนี้
ใส่อะไร
มันอัน
ใส่ว่าได้รับ
ครับ
ผมพอดีร้อนมาครับผม
หั่นลงไปเลย บ่ต้องช่วยรู้
ที่ร้อนมันก็ ถูกเราคนที่ร้อนมันก็ได้
แต่ว่าผมเป็นหมาเป็นบอเลยใช่ไหม
ไม่จำเป็นต้องสวยรู้
ที่นอนหมดเลย
ที่พอดีร้อนหดห่างคนไหนเลยกันคนมีสมเนี่ย โอ้วิธีการในไทยแบบนี่แบบเรียนละเอียดเลยนะ
โอ้ย เอาใส่เอามาดักหนูวะจังมือ
แบงแบบมีปีกใช่ไหม
หนูอยู่ไหม หนูอยู่เลย
มาตรฐานนี่นี่ไอ้ที่มันเสื้อผมอยู่เลย
ไปมาบ่
ยัง
เอาหนู
ปิ้งผักกระเดา
มาใส่บ่วงหนู
ปิ้งผักกระเดา
เอาได้อีดีเลย
นี่ หนูก็ว่ามันบ่น่าเกลียดนะหนูกิน
วันเสาร์ยังไม่ได้เข้ามาข้างขึ้นเลยแบบมาแคมปิ้งอีดี
แต่ว่ามันมีอันนั้นบ่
เขาจะมาตกปลาเขามาใส่บ่วงหนูนอน
โอ้ยยิงทีมเนี่ยเขามาลักปลาเขา
เขาอยู่ไหนมีอยู่
เขามาอยู่
ใส่ยังแน่เนี่ย
นี่
ใส่
บัวมาอาทิตย์ก่อน
ชูรส
ใส่ชูรสบอกพริก
พริกเข้าไปแล้ว
บัวข้าว
เขาขวบครับ จัดไป
ชูรส
โอ้เน่าอ่ะ
เชฟบุญนี่ เดี๋ยวเชฟบุญโดยเฉพาะเนี่ย
เอาได้ครับ
เราก็
โอ้ขัวเขา
ใส่บักขามตัว
เอาครัว
เทลงไป
โอ้
พอบ่
อีก พอ
ได้การมาเชฟ
ปรุงแบบบ้านๆเนาะ ใส่ไปเลย
กูลืมคิดพ่อมดแดงกูว่าสิใส่บักขามนี่ ยันบ่สุก
อิหยังต้มบ่
ในการมาเชฟ
เว้ยขันน้ำลงไปแล้วหั่น
เอาไอ้ม้วนไป
ปิดน้ำตัวที่สอง
แม่นขันไม่อยู่ห้องตอนนี้
ไม่ได้กินบ่หรอฮะ
ขี่รถมาแล้ว
นับจากคลองส่งน้ำมาเลยสะพานคลองส่งน้ำมันอยู่ประตูปิดน้ำตัวที่สอง
น้ำมากก็พอดีนะเขาเมื่อ แบบก็มา
แม่นอยู่เขาอยู่ฟังกีฬาฟังอันฟังกีฬา
ได้
เลยมหาลัยมาเห็น ถ้าเลยมหาลัยมานี่มันสิอยู่ซ้ายมือมหาลัย บ้านนี้มันก็สิมีอันมองประตูปิดน้ำอยู่ขวามือเป็นสุ่มประตูปิดน้ำบ้านเฮาก็อยู่ตรงขา สิอันเอาแนวใดใส่กินน่ะแหม่ถุงบ่
โอ้ยไม่ยาก
ใส่ต้ม
ไว้มาสองอันนั่นเด้อ
ถุงก็ได้เอาถุงสีออกเนาะ ถุงสีออกใส่ก้อยไปถุงก็ได้
มันคือหมกคือแท้
แบบบ้านของแท้ได้เลยตัวนี้ แบบจับยังได้เอาเลยนะ
บ่ได้กินเนาะ
นี่ตอนคนบอกเอาใบมะขามหมอ
เอาดีๆได้คูเบิดเลย
บ่ได้กินเนาะ
โอ้โห
ของหยังล่ะมั่วเดี๋ยว
นาน
งอน จะไข่
มัดเหนียวจีจับ
บ่ได้กินเนาะ
ไม่หนีอีกเทื่อนึง
ลงไปได้มั้ย ไปที่ลงไฟเลย
กินเสียบข้างอยู่ดอก
ไม่นี่ไม่
เสียงน้ำมันอยู่
ได้เลย อันกลางมันแทงเนาะยามสั่น
ถ้า ฆ่ากัน ดอกทูบเขายังเอาไปกิน
นี่มุกที่อยู่ ก่อนเรื่องนี้
ว่าอยู่กินแกงเที่ยงอยู่เด้อ
โอ้ต้อง
นี่ล่ะเขาเกี่ยว
ปลาก็มันจนละลายเบิดวันเหนือ
เด่นเฮ็ดยังไงเด่น
ปิ้งผักกระเดากินกับลาบปลา
สูตรวิธีบ้านๆนะผมตอนนี้
บ้านใดวะ
แบบบ้านๆนะโพ่นะบ่แม่นเพิ่น
กินซื่อๆมันก็บ่แซ่บ ผักกระเดาดิบกินแล้วมันเป็นพยาธิเด้
แม่นครับจากอุบล
อ้วนกับน้องบัว
เคยอุบลล่ะ
ต้องกินสุกมันยังบ่เป็นขี้กระตือก
โอ้สีมันรอดด้วยหั่นน่ะ ว้า
บรรยากาศที่กับเขาครับผมตอนนี้ สำหรับเซบิว
โอ้ยหมอคือเอียงให้อยู่
เอียงนิดหน่อยบ่เป็นหยัง
มึงอื้อไปมา
ยานขวมเว้ย มันไม่แนวอันนั้น
มึงอื้อแล้วเข้ามาบ่
นี่เอ๊ะก็หนุนขึ้นก็ได้เนาะ
เออขอ
ว่าแต่ยังมาตี
ขอลงหนักเหรอขอ
ครับ ไปเด้อ
ไม่มึงเลี้ยงกินน่ะ
แซ่บ
แล้ว
โอ้มันเปื่อย
จานกิน
ดีดีป่ะ
ก้นไหนตอนนี้
แซ่บแซ่บ
ผักมามา
ไป
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ปรุงมึงถือไว้
ไว้ในต้มด้วย
เมียนออกไกลๆนี่ติ
ก่อนนี่อาทีอันนึง
คือไปจุ่มกันแท้
อันน้ำเอาอยู่นะ
เออ
แม่จะเลี้ยงหมู
กินเขาครับกินเขา
เอาละครับผมกินข้าวกันเด้อครับ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มา
กินข้าวกันเนี่ย
ต้องขอแพ้
กันเด้อเนี่ยมีข้าวน้ำแน่นอน
จำไปละ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
สาวผมตัว
น้ำอีกที
ไปวันนี้ไปต้ม
นี่พักน่ะ
ได้ถังไหม
ปิ้งพักเกิดไหม
นั่นนั่นอยู่ในหันนั่น อยู่ในถุงนั่นแม่นั่น นั่นนั่นนั่น
ผมไม่บางอย่าง
เด้อสอนเด้อ
เสียบอยู่ข้างในอยู่
เจ้าเจ้า
มาเด้อครับเด้อกินข้าวกันเด้อ
เจ้าไอ้วัดเจ้าวะ
เอาของ โมโหวะ
ขอทางมัน
เอาย่างปลาไว้หั่นบ่ได้กินบ่
ย่างปลาเขามองไปแล้ว ตียุกอะไรเกี่ยวมาบ้างต้องดีนะ
เจ้าเจ้ามาเนี่ยเจ้า
เดี๋ยวเด้อ
ผมอยากมีเอาหรอก
เอาจะ
เอาด้วยครับบ่ได้
เอา